ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Auto Sphere ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของรถยนต์รถกระบะและ SUV รุ่นใหม่ จากทั่วโลก หากคุณคือคนที่หลงใหลในนวัตกรรมการออกแบบ และอนาคตของการขับขี่ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดของรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด Nissan Navara 2026 หนึ่งในรถที่แข็งแกร่ง และเป็นที่นิยมที่สุดของ Nissan ทั่วโลกโดดเด่นเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งครั้งนี้ Navara ได้ถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด เพื่อก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ และบอกได้เลยว่ารุ่น 2026 นี้ยกระดับไปอีกขั้นจาก ริงริง Nissan Navara ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถกระบะที่ใช้งานได้รอบด้าน ทั้งในไซต์งานก่อสร้างเส้นทางออฟโรด หรือแม้กระทั่งบนถนนในเมืองสำหรับรุ่น 2026 นี้ Nissan ได้ยกระดับความอเนกประสงค์ด้วยดีไซน์ใหม่ ที่ดุดันขึ้นเทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้น และสมรรถนะที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเริ่มตั้งแต่ภายนอกที่ดึงดูดสายตาด้วยเส้นสายที่คมชัด และทรงที่บึกบึน กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ เพิ่มความดุดันมากขึ้นชุดไฟหน้าเลดและไฟวิ่งกลางวันออกแบบ เป็นเอกลักษณ์ล้ำสมัย Nissan ตั้งใจชัดเจนว่าต้องการให้ Navara รุ่นใหม่นี้ดูแข็งแกร่ง และมีสไตล์ พอที่จะสู้กับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Isuzu D-Max ได้อย่างสูสี สิ่งที่น่าสังเกตคือ Navara 2026 ให้ความสำคัญกับหลักอากาศพลศาสตร์มากขึ้น ฝากระโปรงทรงสันชัดเจนกระจกมองข้างใหม่ ที่ลดแรงลม และระบบจัดการการไหลของอากาศที่ช่วยลดแรงต้าน ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นบนถนนไฮเวย์พร้อมกับลดเสียงลมในห้องโดยสารพื้นที่กระบะท้ายยังคงแข็งแรง และใช้งานง่ายมีการเสริมวัสดุทานจุดยึด สัมภาระที่จัดใหม่เพื่อความสะดวก และยังเพิ่มฟังก์ชันฝาท้ายแบบหน่วงเพื่อเปิดปิดนุ่มนวลรวม ถึงระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่นสูง ภายในห้องโดยสาร Navara 2026 ก้าวกระโดดไปอีกขั้น Nissan ผสมผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความสบายได้อย่างลงตัวใช้วัสดุพรีเมียมพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และแผงคอนโซลที่จัดวางอย่างหรูหราตรงกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วใช้ซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดของ Nissan รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการทำงานลื่นไหลใช้งานง่าย และปรับแต่งหน้าจอได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นแผนที่ระบบบันเทิง หรือข้อมูลออฟโรด มาตรวัดเปลี่ยนเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้วแสดงผลคมชัดเลือกโหมดการมองได้หลายแบบรวมถึงโหมดออฟโรดที่บอกมุมไต่มุมเอียง และการยึดเกาะถนนมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หลายจุด และการเชื่อมต่อบลูทูธที่เสถียรขึ้นเบาะนั่ง Zero Gravity ดีไซน์ใหม่ ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกลเบาะหลังในรุ่น 4 ประตูยังมีพื้นที่ขากว้างขึ้นทำให้เหมาะกับครอบครัวมากกว่าเดิม สมรรถนะของ Navara 2026 ก็ไม่ธรรมดา Nissan เสนอเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ตลาดต่างๆ เริ่มจากเครื่องดีเซลทวินเทอร์โบ 2.3 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับงานบรรทุก และลากจูงรุ่นเบนซินใหม่ 2.5 ลิตรเทอร์โบเน้นการตอบสนอง และความประหยัด และไฮไลท์สำคัญคือรุ่นดีเซลใหม่ไฮบริดที่มาพร้อมระบบ 48 โวลต์ เพื่อการออกตัวที่นุ่มนวลประหยัดน้ำมัน และลดมลพิษ ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดที่พัฒนาใหม่ ให้ฉลาดขึ้นเลือกได้ทั้งขับ 2 และขับ 4 รุ่นขับ 4 มีดิฟล็อกไฟฟ้า และโหมดการขับขี่ออฟโรดที่พัฒนาใหม่ พร้อมระบบช่วยลงทางชัน ช่วยออกตัวบนทางลาด และระบบตรวจจับสภาพถนนทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง จุดแข็งของ Navara ที่ balance ระหว่างการบรรทุกกับความสบายก็ยังคงไว้รุ่นใหม่ มีการปรับช่วงล่างใหม่ โดยรุ่นสูงใช้ช่วงล่าง multi-link ด้านหลังเพื่อความนุ่มนวลโดยไม่เสียความทนทานบนถนน Navara รู้สึกนิ่ง และควบคุมง่ายจนบางครั้งเหมือนขับ crossover แต่ก็ยังแข็งแกร่ง พอสำหรับงานหนัก เรื่องความปลอดภัย Nissan จัดเต็ม ด้วย ProPILOT 4 ระบบช่วยขับขี่ครบชุดทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring Recross Traffic Alert และระบบเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนกล้องรอบคัน 360 องศาโหมดออฟโรดช่วยให้ขับในพื้นที่แคบหรือทางทุรกันดารได้ง่ายขึ้น พร้อมระบบ Trailer Sway Control และการควบคุมเสถียรภาพขณะลากจูง สำหรับสายลุย Nissan ยังคงนำเสนอรุ่น Pro 4X ที่ออกแบบมาเพื่อการออฟโรด โดยเฉพาะมาพร้อมยาง All Terrain แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ช่วงล่างยกสูง และดีไซน์พิเศษ ทั้งภายนอกและภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุทนทานและตะเข็บสีส้มที่สื่อถึงความดุดัน ด้านการใช้งานกระบะท้ายมีออปชั่นปลั๊กไฟสำหรับเสียบอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ ช่าง หรืออุปกรณ์แคมปิ้ง Nissan ยังมีระบบจัดเก็บสัมภาระแบบ modular ที่ออกแบบใหม่ ทำให้การขนของง่ายขึ้นความสามารถในการลากจูงสูงสุดถึง 3.5 ตันเทียบชั้น หรือเหนือกว่าคู่แข่งในตลาด ด้วยความเป็นรถที่ขายทั่วโลก Navara จึงถูกปรับสเปค ให้เหมาะกับแต่ละภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปอเมริกาใต้ หรือแอฟริกาความยืดหยุ่นนี้เองที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Nissan ราคายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการแต่ Nissan ยืนยันว่าจะยังคงวางตำแหน่งให้คุ้มค่ารุ่น เริ่มต้น ยังเข้าถึงได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ทำงานส่วนรุ่นสูง และ Pro 4X จะเจาะตลาดไลฟ์สไตล์และคนที่มองหาความหรูหรา พร้อมความสมบุกสมบัน สรุปแล้ว Nissan Navara 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเดต รถกระบะธรรมดา แต่มันคือการประกาศว่าความแข็งแรงการใช้งานจริง และเทคโนโลยีล้ำสมัย สามารถอยู่ในรถคันเดียวกันได้มันไม่ใช่แค่รถทำงาน แต่ยังเป็นคู่หูของครอบครัวนักเดินทาง และมืออาชีพทุกคนตั้งแต่เทคโนโลยีความปลอดภัย สมรรถนะออฟโรดไปจนถึงความสะดวกสบายในห้อง โดยสาร Navara รุ่นใหม่นี้คือมาตรฐานใหม่ของรถกระบะขนาดกลางอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะคิดว่า Nissan Navara 2026 มีศักยภาพพอจะท้าชน Toyota Hilux หรือ Ford Ranger ได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยหากคุณชอบการรีวิวเชิงลึก ในครั้งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Sphere เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า